แล้วเราก็ได้เวลาแกะงานนะคะ ใครจำได้เอ่ย ใครดูของคุณหมอเป็นประจำจะรู้ว่างานของเคสนี้นะคะ ที่เขาใส่บนไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือ ชิ้นบนค่ะที่ใส่ อันนี้ใช้วิธี ใช้เครื่องสแกนนะคะ สแกนแทนการพิมพ์ปาก แล้วก็ได้แคสแบบนี้พลาสติกมา แล้วก็ใส่รากเทียมไปแล้ว ทีนี้ของนางของน้องเขาก็เลยเหลือข้างล่างฟันล่างที่เป็นเห็นแบบนี้ค่ะ เห็นหัวนี้โผล่ค่ะ เราจะมาใส่ของจริงข้างล่างก็เลยจะมาแกะดูว่างานที่ออกมาเป็นยังไงค่ะ ก็เริ่มแกะกันเลยนะคะ นี่ฟันบนของเขาจำได้ไหมเอ่ย ตอนนี้ใส่ไปแล้ว นี่ค่ะ ที่เราเห็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ซี่นี้เอง ซี่นี้ค่ะ ซี่นี้ แล้วข้างนี้ก็คือ ค่ะ ซี่นี้ สองซี่นี้เนาะ ต่อไปงานเขาชิ้นล่างค่ะ เคสนี้ก็จะปิดเคสแล้วนะคะ คือถ้าฟันคนเราไม่ผุไม่อะไรมีแต่ค่าอุดมันก็ไม่ราคาไม่สูงหรอกค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีช่องหลอ เราต้องใส่รากฟันเทียม เราต้องรักษารากฟันค่าใช้จ่ายมันก็สูงอยู่แล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าคนนึงนะคะ ในปากมีอุดฟันซี่หนึ่งกับขูดหินปูน2อย่างแค่ 3,000 กับอีกคนนึงทำทั้งปากฟันเหลือฟันเสียฟันปวดฟันรักษาราก 3,000 กับอีกคนหนึ่ง 300,000 คุณจะบอกว่าโอ๊ยคนจ่าย 300,000 แพงมันก็ไม่ถูกค่ะ เพราะว่าคนที่เขาจ่าย 300,000 เขารู้ตัวค่ะว่าของเขาน่ะมีหลายอย่างต้องได้รับการรักษาได้รับการบูรณะ การเจ็บปวดได้รับการแก้ไขโรคในช่องปากได้รับการเคลียร์นะคะ ก็เหมือนกับเคสนี้แหละค่ะ อ๋อแกะไม่ออก <laughs> เคสนี้คือเขาที่ไหนที่รักษารากที่ไหนบูรณะได้ทันด้วยการทำครอบฟันธรรมดา ก็จัดการไปหมดแล้ว ตอนนี้ก็จะปิดเคสละ เคสขั้นตอนสุดท้ายของน้องละ ก็เปิดแง่ข้างล่างดูออกไหมคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างค่ะ เราจะใส่2ซี่นี้นะคะ เห็นไหมคะที่ยังไม่ใช่เป็นฟัน มาแล้วค่ะ นี่คือรากฟันเทียมค่ะ ที่มาจากแลบค่ะ เวลาได้มาอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้เราเอาตัวขันสกรูนะขันออกมาเพื่อที่จะมาเช็ค ค่ะ เช็คเพื่อที่หมอจะเอาตัวนี้ ค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวสีทอง ใส่เข้าไปแทนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวสีน้ำเงินที่แลบทำงานเนี่ย เราไม่สามารถที่จะใส่เข้าไปในช่องปากคนไข้ได้นะคะ มันเป็นตัวแค่ตอนแต่งฟันแต่งกระเบื้องพอร์ซเลนนี้เหล่านี้เฉยๆ ถ้าลืมใส่ไปใส่อันนี้ไปจะหักได้นะคะ ความแข็งแรงมันจะไม่เท่ากับตัวสีทองค่ะ ตัวสีทอง ซึ่งหมอจะต้องไขออกมา แล้วหมอก็ต้องเปลี่ยนสีทองใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ถ้าหมอไขลงไปมันก็จะเป็นช่องว่าง ถ้าในปากคนไข้หมอจะเอาตัวขันนะคะขันตัวเนี่ยออกพอขันออกปั๊บหมอก็เปลี่ยนเอาสีทองสวมลงไปในตัวครอบฟันนี้ค่ะแล้วหมอก็จะใส่ลงไปในปากคนไข้ทีนี้หมอก็อุดด้วยวัสดุสีขาว แล้วเขาก็จะมีฟันครบทุกซี่ค่ะเห็นไหมคะการสร้างครอบฟันจากรากฟันเทียมนะคะก็ทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาฟันบนมาสบกันดู เห็นไหมคะการสบฟันก็ perfect ค่ะ สบกันยอดฟันลงยอดฟันพอดีเลยค่ะเคสนี้มันเข้าข่าย oral rehab นะคะแต่ตอนแรกอะทำไปทำมางงๆคุณหมอก็ว่าไม่คิดว่าบางซี่จะบูรณะได้คือจริงๆแล้วซี่นี้ติดกับเหงือกเลยนะคะ ปรากฏว่าหมอก็พยายามขุด ขูดเกา แล้วก็ตกแต่งเหงือกให้ต่ำลงไปจนสามารถวางครอบฟันได้ค่ะอันนี้เป็นรูปลักษณะของครอบฟันนะคะ ข้างล่าง โอเค เนี่ยค่ะ ขุดมาจนกลายเป็นรอบครอบฟัน ให้จนได้ค่ะเดี๋ยวหมอจะเอาก่อนทำมาให้ดูเนาะอันนี้รากฟันเทียมนี้ก็คือเข้าใจแล้วนะคะว่าต้องไขออกก่อนหมอก็เลยจะไม่ไขค่ะเดี๋ยวคนไข้มาแล้วก็จะใส่ให้เขาเลยค่ะอันนี้คือ2ซี่ค่ะเป็นสกรูไทป์นะคะ ค่ะนี่นะคะเอาข้างล่างตั้งแต่เริ่มก็ยังไม่เชิงเริ่มรู้จักกันหรอกค่ะเริ่มมานี้อันนี้ครอบฟันเดิม เทียบให้ดูเป็น step step เลยค่ะอันนี้คือครอบฟันที่ทำมาจากประเทศพม่านะคะ2อันนี้คือเขาปวดข้างในก็เลยตัดสินใจว่าตอนแรกรักษารากก่อนค่ะทีนี้มันไม่ไหวก็เลยได้ถอนพอถอนแล้วก็วางแผนใส่รากฟันเทียมเห็นไหมคะซี่นี้หมอจะให้เห็นชัดๆเลยเนี่ยค่ะผลงานชิ้นโบแดงของคุณหมอ เนี่ยค่ะคือมันต่ำเตี้ยมากเลยนะคะใครมองออกบ้างไม่มีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่มีอะไรเลย ถ้าไปเจอที่ไหนเขาก็ให้คุณถอนทิ้งเนาะ แต่คุณหมอค่ะ เขาเป็นฟันสึกจนถึงชั้นคือเวลาคนเราฟันสึกนะคะร่างกายจะสร้างประสาทฟันนะคะให้เตี้ยลงแคบลงแคบลงแคบลงไล่ไปเรื่อยๆฟันไม่ตายก็มีนะคะเห็นไหมคะเขารอดปลอดภัย คือไม่จำเป็นว่าเจอฟันที่ติดระดับเหงือกอย่างนี้จะต้องตายต้องรีบรักษารากค่ะแต่บางคนร่างกายปรับตัวได้ดีเขาก็เป็นฟันที่ดีๆนี่แหละค่ะไม่ตาย แล้วคุณหมอก็ทำครอบฟันให้เขาไปค่ะไม่รู้บางคลิปหมอทำให้เห็นไหมคะนี่คือครอบฟันนะคะเห็นไหมดูว่ามันสูงกว่าอันที่เตี้ยต่ำติดดินอันนี้ค่ะเตี้ยมาก เตี้ยมากถ้าใครจินตนาการออกจะเห็นนะคะว่าเตี้ย แล้วก็พยายามทำจนกลายเป็นครอบให้เขาได้ค่ะ เขาก็ได้ใช้งานเป็น Oral Rehab ที่หมอก็ภูมิใจนะคะเคสนี้เพราะว่าหมอก็ ตั้งใจทำมากๆเลยเห็นคนไข้อายุแค่ไม่ถึง40เอง34 35ทำไมถึงเป็นหนักขนาดนี้เขาบอกว่าเขาชอบเคี้ยวของแข็งเคี้ยวกระดูกเคี้ยวพวกเม็ด คล้ายๆกับเม็ดมะม่วงอะไรที่มันแข็งๆของเมืองพม่านะคะเป็นถั่วชนิดหนึ่งอะค่ะแล้วก็เคี้ยวน้ำแข็งนี้เป็นกิจจลักษณะค่ะ นี่แหละซี่นี้อยากให้เนี่ยนำเสนอมากๆเลยซี่สุดท้ายตรงนี้ ถามว่ามันเราขุดขึ้นมาจนกลายเป็นฟันเขาจนได้ซี่นี้ ก็โอเคเคสนี้เราปิดเคสกันแล้วเนาะใครจำเก่าๆได้ ฟันบนหมอก็จะวางให้ดูแบบนี้ฟันบนฟันล่าง ค่ะ แล้วก็ฟันล่างที่มา ค่ะฟันล่างที่มาก็จะมีรากฟันเทียมแทนเจ้านี่ รากฟันเทียมรากฟันเทียมเดี๋ยวจะใส่วันนี้ละค่ะเดี๋ยวคนไข้มาใส่แล้วก็จะไม่มีให้แฟนคลับได้ดูนะคะการทำฟันนะคะถ้าทำดีๆแล้วมันคุ้มค่ะ ยกตัวอย่างก็คือเนี่ยรากฟันเทียมนะคะชุดนี้ค่ะมีอายุการใช้งาน 20-30 ปีคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปมากๆเลยค่ะยังถ้าแปลงได้แล้วก็มาติดตามอาการกับคุณหมอปีหนึ่งอย่างน้อย2ครั้งนะคะใช้ได้ไปสบายๆเลยค่ะ 20-30 ปีจนลืมหมอว่าการรักษาแบบนี้มันคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่าการรักษาชนิดอื่นเลยค่ะใครสนใจเรื่องรากฟันเทียมหรือว่ามีข้อสงสัยเรื่องฟันของตัวเองก็ inbox เข้ามาถามคุณหมอได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะคะหมอเชอรี่มีคำตอบค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะ